ทางด้านของ
กับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับเน้อขอบคุณนักศีลนักบุญทั้งหลายนะครับ
ขบวนบ้านแม่ห่วกเนาะ ยังแหมสามขบวนเนอะ
ขอบคุณพี่น้องท่านผู้มีเกียรติพลหลวงแม่หลวงที่เคารพทุกท่านนะครับ ซึ่งผ่านสายตาผ่านคณะกรรมการอยู่ขณะนี้นะครับซึ่งเป็นขบวนของพี่น้องบ้านแม่ฮวกหมู่ที่สามนะครับโดยแกนนำของพ่อกำนันอุดมจำปานะครับกำนันตำบลไหลหินประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเกาะคานะครับต้องขอขอบคุณบรรดาพี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับเน้อ ก็ซึ่งเป็นขบวนชุดใหญ่นะครับคือของพี่น้องบ้านแม่ฮวกหมู่ที่สามนะครับ ซึ่งเป็นขบวนที่ ได้ ตกแต่งแต่งจ้างด้วยความสามัคคีสมัครสมานสามัคคีในหมู่บ้านนะครับเน้อ
ทางด้านของบ้านแม่หวกหมู่สามของเขานะครับนี่ก็เป็นขบวนจำลอง
จึงมาในชุดขบวนชุดใหญ่นะครับเนาะ ซึ่งมีป้ายบอกหมู่บ้านนะครับจัดตั้งจากเป็นรูปพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ
วัดไหล่หินหลวงแก้วจ้างยืนนะครับ ซึ่งวิสัยทัศน์ของหมู่บ้านเป็นก็คือชุมชนเข้มแข็งสามัคคี
น้ำของตำบล ในทุกเงินทุกทองนะครับ
มีแหล่งเรียนรู้หลากหลายสร้างรายได้ด้วยเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งนำโดยท่านกำนันอุดมจำปาครับกำนันตำบลไหล่หิน นะครับปาพ่อแม่พี่น้องบ้านแม่ห่วงหมู่สามนะครับมาห่วงขบวนกันนะครับถึงกลุ่มหนุ่มสาวนะครับพ่อบ้านแม่บ้านกลุ่มผู้สูงอายุมากันหมดนะครับ วันนี้ในตำบลไหล่หินนะมาค้อนกันอยู่นี่หมดเลยนะวันนี้นะ
โอ้ทุกไหว ไปบ้านอะไรหินของป้าขายแล้วเนี่ยวันเนี้ย
เออพระคนเท่าอยู่อันที่เปิดเตียวมาได้นะ
จ้า ที่เหลือมา
ครับ นี่ ก็จะมีขบวนกองยาวครับ ตั้งหน้าขบวนกองยาวกับมาฟ้อนหน่อยกัน ก็ว่าน้ำยาล้างหัวเทศปัดเติม ช่วงนี้ต้อนรับท่านสสระ ท่านสสรพัฒน์ นิยมครับท่านสสเขตสี่ นะครับต้อนรับเข้าสู่ในงานโดยเนอร์ ครับก็จะหันวิถีเจ้าบ้านครับผมคนเอามาใส่ในของบุญรถนะครับนำเสนอ
เป็น
นี่คือจำลองวัดไหล่หินหลวงครับผ่านวัสดุเหลือใจ
แม่นแล้วเจ้า
นี่นะครับโอ้โหอลังการงานสร้าง
โอ้ปรบมือดังๆครับ
นะครับ วัสดุรีไซเคิลนำมาประดิษฐ์ครับจะเป็นกระป๋องกาแฟ จ้อนกาแฟนี่ นะครับ
กว่าจะได้มานี่นะมาได้รับมาได้นอนอ่ะ
เออ กว่าจะเอามาแปลงวัดนี่นะพี่น้องชาวบ้านมารับกันเป็นเดือนครับต้องกินกาแฟ
ช่วยกันกินกาแฟ
เออโอ้โหยิง ใหญ่อลังการครับ นี่แหละครับเขาก็จะช่วยกันเนาะคนละไม้ละมือนะครับคนละไม้ละมือในการที่เขาจะช่วยกันผ่านได้ครับผ่านได้เลยครับผมกรรมการพอแล้วเรียบร้อย ถ้าอยู่เหมือนนี่โดนหักคะแนน <laughs> อ่ะต่อไป
ขบวนขบวนตีหกแล้วนะเจ้าเสียงปรบมือต้อนรับขบวนจากบ้านบะกอกนาบัวปูติซี
ครับ หมู่ที่สี่ครับผมนี่เป็นขบวนเกษตรอินทรีย์หมู่สี่ก้าวไกลนะครับ
เจ้า ซึ่งก็เป็นขบวนของบ้านมะกอกนาบัวเนาะนี่คือชื่อขบวนเกษตรอินทรีย์หมู่สี่ก้าวไกลมีความหมายก็คือเจ้าบ้านมะกอกนาบัวเนี่ยส่วนมากจะมีอาชีพทำการเกษตร
ครับ ครับ ครับนำโดย
เป็นส่วนใหญ่
นำโดยท่านผู้ใหญ่เกรียงไกรจำปาและก็แม่หลวงเนอะนะครับนี่นะ
เจ้าพระเอกนางเอกขบวนนี่
กับ กับรูปพระบรมฉายาลักษณ์นะครับทั้งสองท่านแต่โดยโดยอันคนงามนะครับ อ่าคนเอาคนงามๆมาตั้งนั่นนะครับวันนี้นะ ถึงละเอ็กละออนนะครับกลุ่มหนุ่มสาวคนเฒ่าคนแก่มาหมดนะครับ
เจ้า
พร้อมขบวนจังฟ้อนนี่นะ จังฟ้อนครับจังฟ้อนอยู่ไหนขบวนนี่ มาเพะหน้ากรรมการเพะนี่ ขบวนไหลไปเรื่อยๆครับไหลไปเอาเลยปากประตูวัดไปหน่อยทางด้านของ จังฟ้อนอยู่ทางกลาง จังฟ้อนฟ้อนโชว์ก่อนครับ โชว์ก่อนครับอ่าโชว์จอดก่อนจอดนี่เลยโอเคครับ อ่า เสียงปรบมือดังๆให้จังฟ้อนครับผมบ้านบะกอกนาบัวครับ
ประวัติของท่านครูบาหลวงพ่อของเรานะครับที่เก็บพิพิธภัณฑ์ แห่งทางใบลานนะครับได้เก็บไว้ ที่พิพิธภัณฑ์ของวัดไหล่หินหลวงของเรานะครับ
จ้างฟ้อนยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อย อันนี้ขอขยับนี่กันนะเจ้าสัญญาณไมค์มันมามาถึงพิธีกร ขยับหน่อยค่ะ
ผ่านไปนะครับนี่คือจังฟ้อนจากบ้านประกอบนาบัว